นวดครับ นายคนนี้หนีเมียมาเที่ยวอาบอบนวด นี่เที่ยวเสร็จตัวเบาเลยครับกำลังกลับบ้านแล้วเนี่ย สบายใจสบายตัว
อ้าว
อ้าว
อ้าวเฮ้ย
อ้าว เฮ้ยอ้าว
แบตหมดแล้วเนี่ย
รถสตาร์ทไม่ติดซะงั้น
สตาร์ทไม่ติดทำไงดีวะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าว
เดี๋ยวโทรบอกเมียให้มาจำก็จบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกอยู่ไหน จะโทรบอกเมียละเฮ้ย
เนี่ยแบตหมด รถจอดไว้นาน เดี๋ยวที่รักมาจำให้หน่อยนะ
เฮ้ย
เอ้าเหรอ อยู่ที่ไหนเหรอ
เฮ้ยแก
อยู่อาบอบนวด
เฮ้ย
ฮะหน้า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 อาบอบนวดแหมมันมาตายอยู่หน้าอาบอบนวดหน้าปากซอยบ้านเราพอดีอยู่หน้านะ
เฮ้ย
ไม่ได้อยู่ในอาบอบนวดนะ
โอเคโอเค
เอาสิ
ตายแล้ว เมื่อกี้บอกไปว่าอยู่หน้าอาบอบนวด
ชัดเลย
แล้วเราจะเอารถออกจากอาบอบนวดได้ไงวะเนี่ย
เออสิบอกเมียอยู่หน้าเลย แต่รถตายอยู่เนี่ยยังไง เวรแล้ว
คุณตำรวจครับคุณตำรวจช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอาตำรวจมาเอา
ช่วยหน่อยครับคุณตำรวจช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยอะไรครับ
เดี๋ยวช่วยเข็นรถออกจากอาบอบนวดให้หน่อยครับ
เอ้าทำไมต้องเข็นอ่ะเอารถยกไหมเดี๋ยวผมโทรตามให้
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนี่เข็นออกไปตรงนี้นิดเดียวเอง
เฮ้ยจะเข็นทำไมอ่ะ
นะเข็นเถอะเข็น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 ไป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 เร็วช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็วเนี่ยข้างหน้านี้นะคุณตำรวจนะข้างหน้านี้นะ
เอาปุ๊บปั๊บรับโชค คุณตำรวจงานนี้มีเหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยแบบงงๆด้วยครับเอ้ยยังไม่เข้าใจมาหรอกครับ จนเข็นให้เขาจนมาถึงหน้าถนนเลยแหละ ทั้งงงๆนั่นเลย โอเค ยังไม่เข้าใจหรอกคุณตำรวจ โอ้โห เล่นเอาเหนื่อย
โอ้เอาตรงนี้เลยเนาะ
เฮ้ย
เหนื่อยเนี่ย
เดือดร้อนตำรวจ
ขอบคุณมากครับคุณตำรวจครับขอบคุณมากครับ
พี่
อ้าวไปไหนกัน
อ๋อ มาตายตรงนี้เองเหรอ
ใช่ใช่เห็นไหมล่ะ ข้างหน้านะ ไม่ใช่ในอาบนวดนะ
มันอย่างนี้ไงคุณตำรวจ ถ้าไม่ช่วยมันเข็นรถนะรถมันอยู่ในอาบอบนวดเนี่ย เมียมันก็รู้ว่ามาอาบอบนวดไงเอาล่ะถือว่าทำบุญแล้วกันเนาะ
พี่วิทย์คะพี่วิทย์คะ
ฮะ
พี่ลืมของค่ะ
อ้าว ถึงก็เรียกชื่อสนิทเลย
เฮ้ยลืมอะไรไม่ได้ลืม
อ้าวก็ตอนพี่นุ่งกางเกงเมื่อกี้ของมันตกลงมาพอดีไม่เห็นสิท่า ค่ะ
เล่าถึงนุ่งกางเกงก็แปลว่ามีถอดกางเกงก่อนนะดิโอ้โหนึกภาพออกเลยอ่ะ
มีติ๊บไหมคะ
มีติ๊บแน่นอนค่ะ
ว่าแล้วรถแกมาตายตรงหน้าอ่างอบนวดเป๊ะเป๊ะได้ยังไง ตามเอา นี่
เอาจบจบจบชีวิต จบหน้าอาบอบนวดซะด้วย ถ้าเป็นหนังนะต้องชื่อเรื่องว่า ชีวิตบัดซบจบที่อาบอบนวด เหมาะเป๊ะ